สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ Pipat Wongwiwat คุยเฟื่องเรื่องภาษานะครับ วันนี้มีศัพท์นะครับที่อยากจะมาเล่าให้ฟัง แล้วก็คิดว่าเป็นศัพท์ทั่ว ๆ ไป หลายท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับ แต่ลองมาดูนะครับว่าในการใช้งานนะครับ มันมีความแตกต่างกันนะครับ ท่านจะได้ประโยชน์นะครับ จากการที่จะฟังนะครับ สิ่งที่ผมเล่าเนี่ยฮะว่าต่อไปเนี่ยถ้าเห็นคำพวกนี้เนี่ยถ้าเราเข้าใจนะครับ เรื่องของความหมายลึกซึ้งเนี่ยนะครับ เราก็จะเข้าใจบริบทนะครับของหัวข้อครับที่จะมาใช้คำนี้อาจจะเป็นชื่อเรื่องนะครับ หรือพาดหัวข่าวนะครับ ผมสงสัยนะครับ แล้วก็ได้ไปถาม AI นะครับ ที่มีอยู่ในโทรศัพท์มือถือนะครับ ถามด้วยคำถามนะครับ ว่าคำว่า argument นะ argument ถ้าเราเรียนหรือเราใช้ภาษาอังกฤษมาสักระยะนะครับ เราก็จะมีความรู้สึกนะครับว่าคำนี้มีความหมายเชิงลบนะครับ ก็คือเป็นการโต้เถียงนะครับ ทะเลาะกันนะครับ จริงๆ ถ้าทะเลาะกันนะครับ quarrel เนี่ยมันทะเลาะแน่นอน แต่ argue เนี่ยความหมายนะครับ ยังเป็นความหมายที่ยังติดใจอยู่นะครับว่ามันเป็นความหมายเชิงลบสิ ไม่งั้นจะโต้เถียงกันทำไมนะครับ ก็เลยตั้งคำถามไปนะครับว่า does argument give negative meanings นะครับ ซึ่งก็ทาง AI นะครับก็ใช้เวลาไม่ถึงวินาทีนะครับที่จะตอบมานะครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ คิดว่าคำตอบนั้นได้รับการเรียบเรียงอย่างดีแล้วนะครับ AI ตอบว่าคำว่า argument นะครับในภาษาอังกฤษเนี่ยมีความหมายได้หลายอย่างนะครับ ขึ้นอยู่กับบริบท มันไม่ได้มีความหมายเชิงลบเสมอไปนะครับ มาดูความหมายเชิงบวกนะครับ argument สามารถหมายถึงการให้เหตุผลนะครับ ที่เรียกว่า reasoning นั้น argument ก็คือการที่โต้แย้งกันนะครับ โต้แย้งเนี่ยความหมายมันเป็นลบก็จริงนะครับ แต่เป็นการโต้แย้งอย่างมีเหตุผล การนำเสนอข้อคิดเห็นนะครับ หรือหลักฐานเพื่อสนับสนุนข้อสรุป ในบริบทนี้นะครับ argument เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นบวก เป็น positive เป็นกระบวนการนะครับที่สำคัญในการค้นหาความจริง การแก้ไขปัญหานะครับ หรือการตัดสินใจ แต่ในด้านเชิงลบนะครับ ความหมายเนี่ยนะครับ ก็หมายถึงการทะเลาะวิวาทได้นะครับ การโต้เถียงกันอย่างรุนแรง การขัดแย้งกันนะครับ ในบริบทนี้นะครับ argument มักมีความหมายเชิงลบ แสดงถึงการแตกแยกทางความคิดนะครับ การไม่ลงรอยกัน ความขัดแย้งนะครับ และสุดท้ายก็จะนำไปสู่นะครับ บทสรุปนะครับ หรือผลลัพธ์ที่ไม่ดีได้นะครับ ดังนั้นคำว่า argument เองเนี่ยไม่ได้มีความหมายเชิงลบนะครับ โดยเนื้อแท้ ความหมายเชิงบวกหรือเชิงลบนะครับ ขึ้นกับบริบทในการใช้งานนะครับ หรือ context ในการใช้งาน และวิธีการนำเสนอนะครับ มันขึ้นกับวิธีการนำเสนอ การโต้แย้งนะครับ อาจจะมีการนำเหตุผลนะครับ มาอธิบายนะครับ แลกเปลี่ยนกันนะครับพอพูดคำว่าแลกเปลี่ยนเนี่ยมันดูนิ่มลงนะครับ แล้วก็ต้องมีภาษากายนะครับ ที่สุภาพนะครับ น้ำเสียงนะครับ ก็ต้องสุภาพนิ่มนวลนะครับ เป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเป็นการทะเลาะวิวาทนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้มีประโยชน์นะครับ ในการที่มนุษย์เนี่ยจะมามีปฏิสัมพันธ์กันนะครับ ทีนี้ก็มีอีกคำหนึ่งนะครับที่เคยได้ยินกันมาตลอดก็คือการโต้วาทีนะครับพอได้ยินคำว่าโต้เนี่ยนะครับ มันก็มีความหมายนะครับว่ามันโต้แย้ง โต้เถียงนะครับ แต่นะครับภาษาอังกฤษมาจากคำว่า debate นะฮะซึ่งเราเห็นนะครับในรายการโทรทัศน์ต่างๆนะครับ ก่อนการเลือกตั้งนะครับ ก็มีการมาดีเบตนะครับ มาแสดงความคิดเห็นมาโชว์นะครับ vision โชว์วิสัยทัศน์กันนะครับ ก็เลยถาม AI ต่อนะครับว่า what the intellectual debate นะฮะมันมีคำว่า intellectual นะครับ เพิ่มมาอีกคำหนึ่ง เพื่อที่จะลดนะครับความรู้สึกนะครับว่า debate นี่คือการโต้เถียง intellectual คืออะไรนะครับ intellectual เนี่ยแปลว่าปัญญานะครับ ถ้าเป็นคำนามหมายถึงคนเนี่ยนะครับ ก็หมายถึงผู้คงแก่เรียนนะครับ ที่เรียกว่า learners ก็ได้ หรือแปลว่าผู้ทรงภูมินะครับ ผู้มีความรู้นะครับ แล้วก็มันมีภาษานะครับที่เป็น idioms หรือเป็นสแลงนะครับ <coughs> ที่พูดถึงคนที่ฉลาดนะครับ ก็คือคำว่า egghead นะฮะหรือคนหัวไข่นะครับ ก็ด้วยบุคลิกนะครับว่าคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นนักปราชญ์ในอดีตนะครับ ส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นคนหัวล้านนะครับ หรือหัวไข่นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วนะครับ แต่มันเป็นภาษาเก่านะครับในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ทีนี้ผมตั้งสองคำถาม ผมตั้งว่าintellectual นะฮะซึ่งเราเข้าใจนะว่ามันเป็นเรื่องของคนที่มีความรู้นั่นแหละนะครับ มีปัญญานั่นแหละ แล้วก็มาดีเบตกัน มันจะมีความหมายเชิงบวกอย่างเดียวนะครับ หรือมีความหมายเชิงลบได้นะครับคำตอบน่าสนใจมากนะครับ เขาก็แปลนะครับว่า intellectual debate นั้นก็เป็นการถกเถียงนะครับทางปัญญานะครับ คือการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างมีเหตุผลและมีหลักฐาน โดยมุ่งเน้นที่การสำรวจนะครับ และการวิเคราะห์ประเด็นต่างๆ อย่างรอบด้านอย่าง 360 องศา ผู้ที่เข้าร่วมการถกเถียงนะครับ จะนำเสนอข้อโต้แย้ง หลักฐานและเหตุผลเพื่อสนับสนุนนะครับ มุมมองของตน พร้อมทั้งเปิดรับฟังนะครับ แล้วก็พิจารณาข้อโต้แย้งนะครับของฝ่ายตรงกันข้าม เป้าหมายหลักนะครับไม่ได้เป็นการเอาชนะฝ่ายตรงกันข้าม แต่นะครับเป็นการขยายความเข้าใจค้นหาความจริงนะครับหรือพัฒนาความคิดใหม่ๆการถกเถียงทางปัญญานะครับไม่ได้มีความหมายเชิงบวกเสมอไปนะครับแม้ว่าการกำหนดเป้าหมายเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความคิดอย่างสร้างสรรค์ก็ตามนะครับแต่อาจจะมีบางกรณีนะครับที่นำไปสู่ข้อสรุปนะครับหรือ ผลลัพธ์เชิงลบได้เหมือนกัน เช่นนะครับตัวผู้ที่มาร่วมดีเบตเนี่ยนะครับ มีลักษณะการแสดงออกเนี่ยนะครับที่ขาดความเคารพ หากผู้เข้าร่วมการดีเบตนะครับขาดความเคารพนะครับซึ่งกันและกันเนี่ยนะครับใช้ถ้อยคำนะครับที่รุนแรงหยาบคายดูถูกนะครับหรือโจมตีบุคคลอื่นเนี่ยแทนที่จะโจมตีนะครับข้อโต้แย้งนะครับ การถกเถียงก็จะกลายเป็นการทะเลาะวิวาท เสียนะครับ มากกว่าได้นะครับในกรณีที่ มีอาการภาษาร่างกายนะครับแล้วยิ่งมีอารมณ์นะครับมีอคติเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะไม่ได้เรียกนะครับว่าเป็น intellectual debate นะครับ การใช้ตรรกะนะครับที่บกพร่องนะครับก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับว่าหากผู้เข้าร่วมนะครับดีเบตเนี่ยนะครับ ใช้ตรรกะที่บกพร่องนำข้อเสนอนะครับที่เป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะครับหรือตั้งใจนะครับที่จะบิดเบือนข้อเท็จจริงเนี่ย การถกเถียงนะครับก็ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์นะครับแล้วก็นำไปสู่ความเข้าใจผิดนะครับที่เรียกว่า misleading นะครับ การไม่เปิดรับฟังความเห็นคนอื่นนะครับถ้าผู้ที่มาดีเบตนั้นเป็นคนที่ไม่เปิดใจกว้างนะครับเป็นคนที่ ยึดนะครับในความเชื่อของตัวเองเป็นใหญ่นะครับด้วยอัตราที่สูงนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาไม่ยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างนะครับ หรือยึดติดนะครับกับมุมมองของตนเองโดยไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือเรียกว่ามีธงกันมาแล้วนะครับแล้วจะเถียงกันไปเพื่ออะไรนะครับถ้าไม่ตรงนะครับกับความคิดตัวเองนะครับ ก็จะแสดงอารมณ์สีหน้าต่างๆนะครับ การถกเถียงลักษณะนี้นะครับก็ไม่ได้เกิดนะครับให้เกิดสิ่งที่เป็นการเรียนรู้นะครับแล้วก็เกิดการพัฒนานะครับความคิดใหม่ๆนะครับอย่างสร้างสรรค์ คนเหล่านี้นะครับ ก็จะเรียกว่าคนที่อาจจะเชื่อนะครับอย่างฝังหัว นะครับอาจจะได้รับการยืนยันนะครับจนมีอคตินะครับที่เรียกว่า confirmation bias นี่นะครับจากการบอกโหคุยกับคนมาเป็นร้อยๆคนแล้วใครๆก็คิดอย่างนี้นะครับเป็นการเหมาเข่งนะครับที่เรียกว่าเป็น stereotype นะครับแล้วก็มีความเชื่อนะครับอย่างมั่นคงนะครับในความคิดของตัวเองซึ่งอาจจะเคยเป็น สิ่งที่ถูกต้องนะครับณเวลาหนึ่งแต่เมื่อเวลาเปลี่ยนไปนะครับ ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องมีการปรับนะครับให้เข้ากับยุคกับสมัยเพราะฉะนั้นการที่พูดคุยกับคนในกลุ่มนะครับในอาชีพเดียวกันนะครับในสังคมเดียวกันจนมีความเชื่อนะครับว่าอย่างเนี้ยนะครับถูกต้องที่สุด ภาษาอังกฤษใช้คำว่านะครับคนเหล่านี้จะอยู่ใน echo chamber นะครับ echo คือเสียงก้อง chamber คือห้องนะครับที่ปิดนะแล้วได้รับเสียงสะท้อนนะครับเสียง echo เนี่ยตลอดเวลาจนมีความเชื่อนะครับว่าไม่มีสิ่งอื่นใดนะครับที่อาจจะแตกต่างนะครับและถูกต้องนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรนะครับที่จะเกิดขึ้นถ้าเราจะเปิดดีเบตที่จะเป็น intellectual debate นะครับ เพราะฉะนั้นแม้ว่าการถกเถียงนะครับทางปัญญาเนี่ยนะครับที่เรียกว่า intellectual นะครับ debate นั้นจะมีเป้านะครับมีวัตถุประสงค์เชิงบวกก็ตามนะครับแต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นขึ้นอยู่กับอะไรครับขึ้นกับวิธีการนะครับการนำเสนอ ทัศนคติเนี่ยสำคัญมากนะครับแล้วก็ความสามารถนะครับในการอธิบายนะครับอย่างชัดแจ้งนะครับอย่างรอบด้านของผู้เข้าร่วมการดีเบตนะครับและอาจจะต้องมีกติกานะครับเคารพในเรื่องของเวลานะครับฝ่ายนี้นะครับได้เวลากี่นาทีนะครับในรอบที่1ในรอบที่2นะครับ แล้วก็มีความเคารพนะครับความเป็นมนุษย์ด้วยกัน การใช้เหตุผลอย่างถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะทำให้การถกเถียงเนี่ย ทางปัญญาเนี่ยเกิดประสิทธิภาพและให้ประโยชน์นะครับกับสังคมโดยรวมอย่างแท้จริงนะครับ มีอีกสองคำนะครับอยากจะพูดเสริมนิดหนึ่งก็คือสิ่งที่เราพูดกันในสังคมตลอดเวลานะครับเป็นคำภาษาไทยนี่แหละครับก็คือคำว่าวิพากษ์วิจารณ์นะครับคำนี้เป็นคำที่เราพูดติดกันนะครับจากการพ้องเสียงนะครับหรือจากความเคยชิน ผมเคยบอกนะครับว่าคำว่าวิพากษ์กับวิจารณ์นะครับความหมายเนี่ย จะเป็นความหมายที่ ตรงข้ามกันนะครับเกือบ 100% นะครับ คำว่าวิจารณ์ก่อนแล้วกันนะครับวิจารณ์เนี่ยมันมาจากภาษาอังกฤษว่า criticize นะครับหรือ criticism คำว่าวิจารณ์เนี่ยหมายถึงการที่เราแสดงความคิดเห็นนะครับด้วยใจที่เป็นบวกนะครับมีเจตนานะครับที่จะ แสดงความเห็นนะครับว่าเราเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับซึ่งการไม่เห็นด้วยเนี่ยไม่ได้บ่งบอกถึงความเป็นปฏิปักษ์ทางความคิดนะครับแต่เราอาจจะมีมุมมองนะครับที่แตกต่าง เพราะฉะนั้นการวิจารณ์นั้นมีนัยยะที่เป็นบวกนะครับในบริบทที่เป็นบวกเนี่ยเราจะใช้คำว่าวิจารณ์วิจารณ์ มีอยู่2ด้านนะครับก็คือว่าเห็นด้วยนะครับเห็นด้วยเห็นดีด้วยนะครับแล้วก็วิจารณ์สนับสนุนนะครับ แต่อีกด้านหนึ่งนะครับก็คือไม่เห็นด้วยนะครับแต่นะครับมันมีนัยยะในวงเล็บว่าไม่เห็นด้วยนะครับด้วยเหตุผลอะไรนะครับก็ยกประเด็นนะครับเหตุผลต่างๆและที่สำคัญนะครับการวิจารณ์มักจะจบลงนะครับด้วยข้อเสนอแนะนะครับในเชิงสร้างสรรค์ที่จะทำให้ เกิดความถูกต้องนะครับ เกิดความชอบธรรมนะครับ เกิดการพัฒนานะครับ ในทางดีนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ นี่คือ criticize หรือ criticism นะครับ ซึ่งเป็นความหมายนะครับที่ใช้ทั้งในบริบท ของบ้านเราที่คุยกันนะครับ วิจารณ์คนนั้นคนนี้เป็นคนช่างวิจารณ์นะครับ ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ แต่ต้องพยายามที่จะตีกรอบนะครับว่าวิจารณ์แล้วก็คิดไว้ในใจว่าอย่างสร้างสรรค์วิจัยเพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในทางที่ดีขึ้น เกิดการพัฒนาขึ้นนะครับ แต่ส่วนคำว่าวิพากษ์นะครับ มีความหมายตรงกันข้าม ภาษาอังกฤษนะครับก็คือการ judge นะครับ หรือการไปตัดสินนะครับ วิพากษ์นะครับ กับพิพากษานะครับ ความหมายเดียวกัน คือไปตัดสินไปชี้ผิดชี้ถูกนะครับ โดยเอาตัวเราเป็นที่ตั้งนะครับ โดยที่อาจจะ มีความเห็นนะครับ จริงๆแล้วเห็นด้วยนะครับ แต่ก็ด้วยเหตุผลบางอย่าง หรือไม่เห็นด้วยแล้วก็ไปตัดสินผิดถูกเลยโดยไม่ฟังอะไรนะครับ ปิดหูปิดตานะครับ เพราะฉะนั้นการที่ไป judge คนอื่นนะครับ ด้วยมโนทัศน์หรือประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง หรือไปตัดสินนะครับด้วยอคติของตัวเองนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้น ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นนะครับ ในสังคม ที่เราจะสร้างให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้นะครับ เปิดโอกาสนะครับ ให้เกิดการระดมสมองนะครับ เพื่อจะหาคำตอบที่ดีนะครับ การไปตัดสินคนอื่นนะครับ ที่ฝรั่งบอกว่าอย่าไปตัดสินคนอื่นนะครับ ด้วยไม้บรรทัด อย่าไปวัดคนอื่นนะครับ ว่า สั้นยาวนะครับ สูงต่ำนะครับ ด้วยไม้บรรทัดของตัวเอง ซึ่งเรามีความเชื่อนะครับว่าของเราต้องถูกต้องเสมอนะครับ อย่างนี้ไม่โอเคนะครับเพราะฉะนั้นวิพากษ์วิจารณ์นะครับ เวลาพูดเนี่ยอาจจะต้อง หยุดคิดนิดนึงนะครับว่า เราจะวิพากษ์นะครับ ตัดสินเหมือนผู้พิพากษานะครับ ตัดสินหรือจะไปวิจารณ์นะครับ ด้วยนะครับ มุมมองที่เป็นบวก มุมมองที่เป็นมิตรนะครับ ด้วยกระบวนการนะครับ ทัศนคตินะครับ และพยายามใช้ทุกอย่างที่จะสื่อสารนะครับ ด้วยการแสดงออกนะครับ ถึงความจริงใจ แล้วก็ต้องการที่จะเห็นนะครับ ให้เกิดประโยชน์นะครับ คนที่มีปัญญานะครับ ควรที่จะวิจารณ์ด้วย การมีเหตุผลอย่างสร้างสรรค์นะครับ เป็น ลักษณะ constructive นะครับ ไม่ได้ทำลาย Pipat Wongwiwat คุยเฟื่องเรื่องภาษานะครับ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ